ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่เรามาอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ เบนกับฟ้ามาเที่ยวพักผ่อนกัน ตอนนี้ plan ของวันนี้เราก็ตื่นมาใช่ไหมครับทานอาหารเช้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตอนนี้เป็นช่วงประมาณช่วงเที่ยงครับ เราก็จะอยู่ที่โรงแรมนะครับแบบอยู่กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะค่อยเข้าเมืองไปนะครับ ไปเดินเล่นที่นิมมานแล้วก็น่าจะไปเจอเพื่อนผมที่นัดกันไว้ครับ ตรงนี้ก็ดีมากเลยนะครับ มันเป็นธรรมชาติมาก เมื่อเช้าเราก็มานั่ง ดูน้องเป็ดครับ มันจะมีเป็ดอยู่3ตัวครับ ชอบมากเลยครับ แล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่าไก่ต๊อกด้วยครับ ซึ่งน้องไก่ต๊อกน่าจะไม่อยู่ตอนนี้ แต่ว่า นั่นแหละครับ จะมีสัตว์มีนาใช่ไหมครับ แล้วก็ สำหรับน้องๆเนี่ยคือมีเป็ดมีไก่ต๊อก แล้วก็มีน้องแมวด้วยครับ3ตัว ครับ ก็ดีมากเลยนะครับ รู้สึกว่าได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ ไม่ได้แบบใช้คอมหรือใช้มือถืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เปลี่ยนภูมิทัศน์บ้าง แล้วก็อยู่พักผ่อนสบายๆชิลๆ
เราสองคนอะชอบเดินทางช่วง low season เพราะว่าคนน้อย ช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็อาจจะเป็นช่วงที่มีฝนตกมีอะไรด้วยแล้วก็ไม่ใช่ช่วงที่ PM สูงมาก เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละข้อดีของทริปนี้ก็คือการที่เราได้พักผ่อนก็ ประมาณนี้แหละ
ครับ
<laughs> พี่เบนมีอะไรจะเสริมไหม
ประมาณนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยหาเวลาใช้ facility ของโรงแรมพวกสระว่ายน้ำอะไรต่างๆ ที่อยู่ข้างหลัง ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับว่าเราไปเดินเล่นอะไรที่นิมมานหรือเปล่านะครับ สรุปว่าก่อนเข้าเมืองเราก็มาทัวร์เก็บใบชานะครับ ที่ไร่ชาอารักษา ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆก่อนที่จะเข้าเมืองวันนี้นะครับ
Maybe 3.
อันนี้ไร่ชาข้างหลังที่เราไปเก็บมา
เก็บยอดชาเอง
ใช่ครับ เก็บยอดชาครับ
พี่เบนอธิบายซิว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเก็บถูก
อ๋อ ใช่ครับไกด์นำทางเขาบอกเรามานะครับ คือใบชา เวลาเก็บก็คือจะต้องมียอดตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวาอย่างละใบที่ อันนึงใหญ่อันนึงเล็กครับ มันถึงจะ เป็นใบที่ถูกต้องที่เราจะเก็บมาทำชาครับผม สนุกมากแบบชอบ กิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยชอบมากอยู่แล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชาแต่ละประเภทที่เราได้ยินเนี่ยพวกชาเขียวชาอุหลงหรือชาดำอะไรเงี้ยมันมาจาก ใบชาเดียวกันหมด
ใช่อยู่ที่กระบวนการการทำ
แต่แค่ ใช่ ที่แตกต่างกัน เพิ่งเข้าใจนะครับความรู้ใหม่ สรุปตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดจริงใจนะครับ วันนี้ได้ไปหลายที่เลย ฟ้ากำลังหาของขวัญวันเกิดให้เพื่อนอยู่นะครับ ในช็อปข้างหลังตรงนี้ ผมก็ยืนรออยู่ครับ แต่เป็นตลาดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีของขายเยอะ แล้วก็มีพวกของกินจุกจิกต่างๆ ไม่เคยมาที่นี่นะครับ แต่ว่าก็รู้สึกชอบ เมื่อกี้ก็ไปเดินเล่นมาแล้วรอบหนึ่งครับ Come here. อ๋อ น่ารัก อันนี้เช้าวันต่อมาแล้วนะครับ ที่รัก เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีไหมครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็น่าจะอยู่ใช้ facility ของโรงแรมนะครับ ไปเล่นที่สระว่ายน้ำ แต่ว่าตอนนี้มีเหมือนเป็นกลุ่มที่เขาจะมาทำโยคะกันน่ะอยู่ตรงสระว่ายน้ำเราเลยยังไม่กล้าเล่นกันใช่ไหมครับ ต้องรอให้เขาเล่นโยคะเสร็จนะครับ หรือไม่เราก็ไปร่วมกับเขาได้ ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ